ตำนานกัปตันทีมลิเวอร์พูลและอังกฤษนะครับกลายเป็นกุนซือว่างงานนับตั้งแต่ที่ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบสาม อี ที Football Variety ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกๆอย่างที่คุณอยากจะกดได้เลยนะครับ โควาซิชคุยแมนซิตี้ลุล่วงรอตกลงค่าตัวหลังจบนัดชิงแชมเปี้ยนลีก มาเตโอโควาซิชนะครับใกล้ได้ย้ายไปเล่นเป็นผู้เล่นใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วนะครับหลังมีการคุยเรื่องสัญญาส่วนตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเหลือแค่ต้นสังกัดตกลงเรื่องค่าตัว เดลี่เมลนะครับสื่อประเทศอังกฤษรายงานว่ามาเตโอโควาซิชนะครับมิดฟิลด์เชลซีตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แข้งโคแอตนะครับเหลือสัญญากับสิงห์บลูเชลซีอีกเพียง สิบสอง เดือนซึ่งทางทีมดังแห่งกรุงลอนดอนนะครับก็หวังว่าจะปล่อยโควาซิชออกไปแบบได้ค่าตัวเพื่อจะได้ไม่เสียไปแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์หน้า โดยสื่อเจ้าเดิมนะครับเปิดเผยต่อว่าเรือใบสีฟ้าได้รับอนุญาตจากเชลซีให้เจรจาเรื่องการย้ายทีมกับตัวนักเตะและคำยืนยันจากฟาบริซิโอโรมาโน เหยี่ยวข่าวคนดังบอกอีกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ตกลงเรื่องสัญญากับโควาซิชลงตัวแล้วสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับเหลือแค่การที่ทั้งสองสโมสรตกลงค่าตัวซึ่งคาดว่าจะเปิดโต๊ะเจรจากันหลังจากเกมนัดชิงชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่แมนเชสเตอร์ซิตี้มีคิวลงเตะกับอินเตอร์มิลานในคืนวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ แมนยูเล็งปล่อยยืมกรีนวูดให้ทีมในยุโรปซีซั่นหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพิจารณาที่จะส่งเมสันกรีนวูดไปให้กับทีมอื่นในยุโรปยืมตัวในช่วงฤดูกาลหน้าโดยมีทีมลีกหลายประเทศเป็นทางเลือกชีวิตของเมสันกรีนวูดวัย ยี่สิบเอ็ด ปีต้องหักเหสุดๆเมื่อถูกจับในข้อหาทำร้ายร่างกายและข่มขืนส่งผลให้โดนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสั่งแบนยาวตั้งแต่เดือนมกราคมปีที่แล้วแม้ว่าปัจจุบันศาลได้ตัดสินให้เมสันกรีนวูดพ้นผิดจากทุกข้อกล่าวหาไปแล้วแต่ทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่เรียกตัวนักเตะกลับสู่ทีมโดยทางสื่อเดลิเมลนะครับสื่อประเทศอังกฤษเปิดเผยว่าทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังหาทางที่จะส่งเมสันกรีนวูดไปเล่นยังต่างแดนด้วยรูปแบบการยืมตัวหนึ่งปีโดยมีจุดหมายอย่างอิตาลีสเปนและตุรกีเป็นทางเลือกที่มีแนวโน้มมากที่สุดสำหรับกรีนวูดนะครับรับค่าเหนื่อยกับผีแดงอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์และสัญญาเหลือกับทีมอีกสองปี ลงลายเซ็นเรียบร้อยเรอัลมาดริดจ่อเปิดตัวเบลลิงแฮมสัปดาห์หน้าฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับผู้สื่อข่าวชั้นแนวหน้าทวิตเปิดเผยความเคลื่อนไหวถึงอนาคตการค้าแข้งของจูดเบลลิงแฮมเพิ่มเติมว่าดาวเตะทีมบูรุสเซียดอร์ทมุนด์ผ่านการตรวจสภาพร่างกายกับเรอัลมาดริดและจะหลดปากกาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยคาดว่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับราชันชุดขาวในสัปดาห์หน้าเบลลิงแฮมนะครับขุนพลทีมชาติอังกฤษวัย สิบเก้า ปีจ่อย้ายไปค้าแข้งในศึกลาลิก้าสเปนในซีซั่นหน้าอย่างแน่นอนแล้วหลังจากเสือเหลืองแถลงยืนยันรับข้อเสนอ หนึ่งร้อยสาม ล้านยูโรราวๆประมาณ สามพันแปดร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทที่ทีมราชันชุดขาวติดต่อขอซื้อเข้ามาต่อจากกรณีดังกล่าวนะครับล่าสุดเมื่อวันที่ แปด มิถุนายนโรมาโน่ทวิตเพิ่มเติมว่าเบลลิงแฮมผ่านการตรวจร่างกายเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวและเซ็นสัญญาไปจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า โดยเชื่อว่าจะมีการเปิดตัวนักเตะในสัปดาห์หน้านอกจากเบลลิงแฮมแล้วนะครับเรอัลมาดริดถูกแฉว่าสนใจดึงไฮคาแวกจากทีมเชลซีอีกรายและที่สำคัญนะครับพวกเขากระหายคว้าแฮร์รี่เคนดาวยิงทีมสเปอร์ให้มารับภาระแทนคาริมเบนเซม่าหัวหอกเลือดน้ำหอมที่ย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียกับสโมสรอัลอิตติฮัดด้วย คนนี้น่าลองเสี่ยงเลสเตอร์สนตั้งเจอราร์ดคุมทัพแทนสมิธเลสเตอร์ซิตี้นะครับกำลังพิจารณาที่ยื่นข้อเสนอให้กับสตีเฟนเจอราร์ดเข้ามารับหน้าที่ผู้จัดการทีมทัพจิ้งจอกสยามแทนดีนสมิธหลังพวกเขาเตรียมสร้างทีมใหม่นับตั้งแต่ที่ตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ตำนานกัปตันทีมลิเวอร์พูลและอังกฤษนะครับกลายเป็นกุนซือว่างงานนับตั้งแต่ที่โดนแอสตันวิลล่าไล่ออกเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาทั้งๆที่เพิ่งจะกุมบังเหียนไม่ถึงปีด้วยซ้ำด้วยสาเหตุที่ทำให้สิงห์ผงาดต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นหลังจากนั้นนะครับวิลล่าแต่งตั้งอูไนเอมิลี่เข้ามากุมบังเหียน ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปทันทีเมื่อนายใหญ่ชาวสเปนิชนะครับสามารถนำทีมก้าวขึ้นมาอยู่ในโซนครึ่งบนของตารางพร้อมกับจบซีซั่นด้วยการคว้าโควต้าไปเล่นในศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกได้เรียบร้อยสำหรับเจอราร์ดนะครับซึ่งได้รับความสนใจจากลีดยูไนเต็ดเช่นกัน แม้จะเสียประวัติไปบ้างกับการโดนไล่ออกแต่เขาก็ถือว่าเป็นกุนซือหนุ่มไฟแรงที่มีผลงานน่าสนใจเลยทีเดียวนอกจากตอนที่คุมสิงห์ผงาดนะครับช่วงกลางซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ก็สามารถนำทีมจบกลางฤดูกาลด้วยเหตุนี้ทำให้เลสเตอร์เชื่อมั่นว่าประสบการณ์ของสตีวี่จีมีดีพอที่จะนำสโมสรหวนกลับมาสู่ลีกสูงสุดแห่งเมืองผู้ดีได้ The Fox นะครับแต่งตั้งดีนสมิธเข้ามาทำงานแทนแบรนแดน โรเจอร์ที่โดนปลดกลางอากาศเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมา แต่เจ้าตัวซึ่งเคยนั่งเก้าอี้นายใหญ่วิลล่ามาก่อนที่เจอร์ราร์ดจะได้รับตำแหน่งไม่สามารถช่วยทีมให้อยู่รอดในพรีเมียร์ลีกได้ขณะเดียวกันนะครับสื่อหลายสำนักรายงานว่าสมิธได้เข้าไปพูดคุยกับคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาประธานสโมสรและจอห์นลัสกินผู้อำนวยการฟุตบอลเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องอนาคตของเขาสำหรับก่อนหน้านี้นะครับเลสเตอร์ซิตี้แสดงความสนใจอยากใช้บริการของสกอตต์ปาร์เกอร์ซึ่งเคยนำฟูแล่มและบอร์นมัธเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกมาแล้วและเอนโซ มาเลสกาโค้ชชาวอิตาเลียนหนึ่งในทีมงานของเป๊ปกัวเดียล่าในสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยทั้งนี้นะครับแรกเริ่มเดิมทีเลสเตอร์อยากได้แกมพอตเตอร์เข้ามาสานต่องานของแบรนดอน โรเจอร์แต่กุนซือชาวอังกฤษตัดสินใจที่จะพักเบรกการทำงานเพื่อพักเลียแผลใจจากการโดนสิงโตน้ำเงินครามเชลซีปลด ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับและพรุ่งนี้จะเป็นคอนเทนต์แบบไหนอะไรยังไงฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ พวกผมด้วยสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ